กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องไอเซฟเจ้าแห่งความหล่อวงเล็บ Mr.Gay ด้วยนะครับบูฮู วันนี้จะมาเล่นเกม Fun Battle Simulator นะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมก็สแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย คลิปนี้ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ เล่น 3 ด่านนะ เพราะว่าแคมเปญแรกเนี่ย เราเหลือแค่ 2 ด่านนะครับ แล้วก็แคมเปญที่ chapter ที่ 2 อ่ะ ผมจะลองเล่น 1 ด่านนะครับ ก็ 3 พอดี ไป ซึ่งของมันก็มีแค่อะไรวะ อัศวินนติการ เอ้ย ไม่ใช่ อัศวินอ่ะ เขาเรียกไงนะ Knight อัศวินอ่ะ เขาเรียกว่า Knight ว่าแต่เราไม่มีอัศวินใช่ไหม ใช่ เราไม่มี Knight แต่ว่าเราขอลองตัวใหม่หน่อย Karate Master วัด 320 ไหนลองดูดิ ฮะ ฮะ นี่ โอ้ ฮะ เตะรอบเดียวแตกเลยเหรอ พี่ก็โกงเกิน เตะรอบเดียวแตกเลยอะ แต่ไม่เป็นไรยิ่งโกงยิ่งชอบ พี่เขามีนักดาบ นักธนูน้ำแข็งแล้วก็ปืน ได้ครับ มีนักธนูอย่างนี้เราเอาโล่ ผิดตัว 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 ลบสิ เอากดไม่โดน ชิบหาย ลบไป ลบออกให้หมดเลยในเราวางผิด ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ดูคลิปผมก็น่าจะแบบทำตามผมได้อยู่นะ เราก็เอา 3 นักดาบ เฮ้ย ถูกละ จะเอ้ยทำไม แล้วก็ I want to go low ก็ไม่ใช่ แล้วก็ไอ้พวกซามูไร ไม่ดิ ตรงอย่างนี้ Karate Master แล้วก็เอาซามูไร ซามูไรอีกไม่ได้ งั้นตานี้เป็น เอ้ย ตาที่แล้วเป็น Karate Master งั้นคราวนี้เป็นซามูไร ได้ไหม ไม่ได้ละ ลุย ดูซิว่าเราจะชนะไหม แต่ว่ามันยิง เอ้ย ไม่ เดี๋ยว มึงธนูอะไร มึงธนูอะไร ธนูผู้เหรอ ใช่แล้ว ว่าใช่แล้ว ธนูผู้แน่นอน แต่ปืนนี่มันกดตีนนะเนี่ย ปืนแรงอยู่ ไม่เป็นไรเรามีนักธนูคอยหนุนหลัง แล้วก็มีซามูไร มีนักดาบ แล้วก็โล่ เดี๋ยวมาดูของเขาก่อน โอ้ย เฉียด ไอ้ธนูผู้มันนี้น่าจะกากนะ ว่า reload นานแน่นอนเลย ไปแวะไปดูนักธนูฝั่งเรานะครับ ถ้ามีระเบิดที่ใช่เลยมัน reload เสร็จแล้วเหมือนกัน แต่ว่าจะยิงตอนไหนโอเคนักธนูเราคืบหน้าไปแล้วนะครับ เดินไปนะครับ ยิงโดนไหมโอ้ยบินเป็นระเนระนาเลย โดนเหมือนกันแล้วก็แตกด้วยโอ้โหเราก็แตกเป็นระเน เฮ้ย สวยล่วงไปหนึ่งตัวแต่นี่เหลืออีกหนึ่งอะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวโอเคเหลือเอ้าทำไมไม่เอาโล่มาอยู่ข้างหน้า เอ้ยนักดาบเราอึดนักทำไมนักอ๋อมันเฉียดปอกแขน ทำไมตอนโดนธนูไม่เห็นเก่งอย่างนี้เลยวะ งางฟันก็ เอาโล่กัน ธนูโอ้โหซามูไรเรายังไม่แตกเอาล้มแล้ว มาแล้วครับมาแล้วลูกจ่าชุดโกวาชุดโกโกวา เกือบโดนแต่ก็ไม่โดน เห็นไหม โดนโล่ฝั่งเราครับ โดนโล่ฝั่งเราสกัดดาวรุ่งครับโล่ฝั่งเรา ถ้าไม่โดนโล่นะบอกเลยโดนอกโดนหอคอหอยมันแน่ เอาจะฟันโล่ตัวเองทำไมล่ะ เรียบร้อยนักเดียบแตก อะไรเป็นคนนี้ เอาซามูไรบังแต่ซามูไรต่อโอ้ยกระเด้งกระโดนกันไปคนละทิศคนละทาง ไอ้ปืน เอ้ยซามูไรเรานอนเพราะเราโดนทับ คิดคำไม่ออกเลยเดี๋ยวนะ What โลตั้งเดี๋ยวไอ้นี่นอนอะไรอ่ะ เหมือนมันนั่งอยู่เลยอ่ะ โอเคดูนักธนูเรายิงก็ได้ เมื่อกี้เห็นไหมเข้าตูดเต็มๆเลย อันนี้เราจะเป็น chapter ที่2อะนะเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวออกไปดูก่อน แต่เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะ มันเข้ารูเลยอะ ปกติโอ้โหมันใช้โล่อะแล้วเอาไงเราใช้ตัวอะไรดี มีตัวอะไรที่มันแบบสกัดโล่ได้บ้างบอม วัด มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ บอมโทเวอร์ปาระเบิดเหรอ นี่มันกาเจนเลย แล้วก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ เอาเลยเอ้ยเราเอาโล่ เราก็ให้หอก สอดเข้าไป เออ อย่างนี้ได้ แล้วก็ที่เหลือเป็นแบบ นี่ไป ซามูไรข้างหน้า แล้วก็ คาราเต้ master แล้วก็มาอย่างนี้ ลุย ชนะไหม นี่มันอีกาชัดเจนเลยนี่มันไม่ใช่ระเบิด อ่าฮะ อ๋อ ติดปีกปาระเบิดโอ้ยโน คาราเต้ master เราได้พีแล้วหนึ่งฝั่งนั้นก็ด้วย เอ้ย ฝั่งนั้นคาราเต้ ฝั่งนั้นเทควันโดแล้วไม่แตก เห็นมีปาระเบิด เออแตก เออ เดี๋ยวฝั่งนั้น เตะ เตะก้านคอ เตะก้านคอ โอ้โห โคตรเฟี้ยว ไปปาระเบิดใส่มันเลย ตุ้ม เออ อย่า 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 เออ เรียบร้อยครับ ระเบิดเรา reload เร็วก่อนเปล่า เร็วกว่าครับ เบิดปาไปครับ ตุ้ม แตกหนึ่ง ตุ้ม ไม่โดน อะไรวะ มันยิงแล้วหรือยังอะ น่าจะยังนะ แต่ระเบิดเรา reload เร็วมาก ตุ้ม เหลือ <laughs> โอ้ ง่ายนะเนี่ย คลิปนี้คือผมไม่แตกเลยนะ ไม่แพ้เลยอะ มี 3,000 เราจะซื้อ double mage เออ นี่ไงเราเข้า chapter 2 แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของไอเซฟด้วย